กลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอคอมเมนต์เครื่องแบบสายการบินที่คล้ายกันและเหมือนกันยันสีเครื่องบินสำหรับคลิปนี้กวางจะมานำเสนอเกี่ยวกับสายการบินของการบินไทยและแคมโบเดียอังกอร์แอร์ โดยการบินไทยสายการบินระหว่างประเทศ ก่อตั้งเมื่อปี 1960 ได้ให้บริการการบินไปยังท่าอากาศยานทั้งหมด 62 แห่งใน 32 ประเทศ สำหรับแคมโบเดียอังกอร์แอร์เป็นสายการบินประจำชาติของประเทศกัมพูชา ก่อตั้งและเริ่มต้นการให้บริการเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปี 2009 โดยที่รัฐบาลกัมพูชาถือหุ้น 51% เวียดนามแอร์ไลน์ถือหุ้นอีก 49% มีท่าอากาศยานหลักท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญ ปัจจุบันให้บริการมากกว่า 20 เส้นทาง โดยเน้นในเอเชีย ทั้งนี้สายการบินระบุว่าสีม่วงเข้มที่ใช้นั้น สื่อถึงสีน้ำเงิน อันหมายถึงความมั่นคงและความสงบ กับสีแดงที่เป็นความแข็งแกร่งและส่วนสีเหลืองทอง ซึ่งเป็นสีประจำราชวงศ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตาม เมื่อลองเข้าไปดูเว็บไซต์ หรือแฟนเพจจากสายการบินทั้งสองแห่งแล้ว ก็พบว่าภาพของเครื่องบิน พนักงานต้อนรับ โปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ หรือแม้แต่ภาพข่าวต่างๆ เมื่อมีสีม่วงเหมือนกันทำให้สายการบินทั้งสองมีความคล้ายคลึงกัน ชนิดหากดูผ่านตาแบบผิวเผิน ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว งั้นเรามาฟังคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันนะคะ มากันที่คอมเมนต์แรก เหมือนกันทั้งโทนสี ม่วงเหลืองแดงและยูนิฟอร์ม คุณคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญไปไหม คอมเมนต์ต่อมา ถ้าชอบทุกเรื่องขนาดนี้ ก็น่าจะขอเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยไปเลย คอมเมนต์ต่อมา ทุกคนมาทายซิว่าในอนาคต ชุดแอร์ของคแมร์จะเพิ่มสไบและกัดดอกไม้หรือไม่ มาขนาดนี้แล้วเนาะใช้สโลแกนรักคุณเท่าฟ้าไปเลยให้มันจบทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ประเทศไทยเป็นไอดอลของชาวเขมรจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา เริ่มงงกับแนวคิดละ หรือเขาปลื้มเรามาก หรือเขาคือไทยแลนด์สาขา2กันนะ คอมเมนต์ต่อมา กัมพูชาบอกสีม่วงสีน้ำเงินบนธงชาติ แล้วทำไมไม่ใช้สีน้ำเงิน คอมเมนต์ต่อมา ในโลกนี้มีสีมากกว่า 10,000 สี แต่สายการบินของกัมพูชาตัดสินใจใช้สีม่วงเหมือนกับของไทย ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาพยายามอย่างหนักในการเลียนแบบไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เหมือนยันเงาและยังจะบอกว่าเป็น original คอมเมนต์ต่อมา ไม่ต้องคิดเยอะ เข้าใจแค่ว่าลึกๆแล้วเขมรเชิดชูไทย และเดินตามรอยไทย เขาต้องการต้นแบบ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่เหมือนตรงไหน เพราะแอร์โฮสเตสไทยสวยกว่าแอร์โฮสเตสเขมร คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ต้องเก่งนะ มาทีหลัง แต่ดีไซน์ให้ดูย้อนยุคกว่าขแมร์แอร์ไลน์รักไทยเท่าฟ้า คอมเมนต์ต่อมา ถึงทำทีหลังแต่ก็เป็น original นะ ไม่เชื่อไปดูที่กำแพง อะไรนะ ไม่มีหรอ ไม่เป็นไร ขอไปแกะสลักเพิ่มแป๊บ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พยายามทำให้คล้าย เผื่อใครจะขึ้นผิดเครื่องไปเที่ยวประเทศเขาบ้าง จบไปแล้วนะคะ กับคอมเมนต์เกี่ยวกับสายการบิน ระหว่างการบินไทยกับแคมโบเดียอังกอร์แอร์ที่เหมือนกันตั้งแต่สีเครื่องบิน ยันชุดแอร์โฮสเตส ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย